เฮ้ยแกฉันอยากรู้ว่า เอ้ยไม่มีอะไรหรอก ฉันว่านะเราไปนอนเถอะแล้วก็อาบน้ำซะ เอาไม่เอาอะ พวกแกเดี๋ยวฉันจะหาทำอาหารนี่ให้นั้นนะเว้ย เออเดี๋ยวนี้ทำอะไรล่ะ วันนี้เหรอ ฉันก็ไม่รู้สินะ เดี๋ยวฉันจะหาในตู้เย็นดูซิว่ามันมีอะไรกิน วันนี้ฉันจะทำพิซซ่าแล้วกันนะ หิวหิว โอ้ โห ฉันเราจะแย่อยู่แล้วเนี่ย พ่ออยากดูทีวีจัง อันนี้มันก็จะเป็น แคมป์เล็กๆนะ แต่ไม่ต้องมาควรเสียงดังหรอก ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคน ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ The Sims Free Play ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นซีรีส์ ไม่ใช่สามสาวนะ สามสาวก็เราเล่นไปแล้ว แต่เราลงลบคลิปค่ะทุกคน คืออะไร มันลงลบคลิปอ่ะ ผมลบคลิปอะค่ะทุกคน ทำไมดี ทำไงดีอะ แค่มาเล่นคอม อาจจะแบบมีเสียงรบกวนนะคะไปเปิดทีวีแล้วก็ ไม่เปิดที ไม่เปิดเพลงด้วย คือมันบั๊กค่ะทุกคน
แม่ แม่
โอ้ย
ออกไปข้างนอกไหม
ว่าไง ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับหนึ่งเข้าสู่ The Sims Free Play นะคะ เราก็จะมา เล่น The Sims Free Play โอ้ย ทำอะไรดีอ่ะ เสร็จยังอ่ะแก ยังไม่เสร็จเลย
มันทำอะไร
โอ้ย เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยแกมันนี่หน่อยเว้ย อะไรเหรอ ทิมมี่ เดี๋ยวมาเด้อเว้ย เออ อะไร อะไม่มีอะไรหรอก เฮ้ย โห ชายคนนี้หล่อจังเลยค่ะไปดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ว่าแต่คุณชื่ออะไรเหรอครับ ชื่อ ดอลล่าร์แล้วก็โอ้โห ชื่อกับดอลล่าร์แล้วชื่ออะไรล่ะ ชื่อ
ฟ้าเหรียญเลย
ชื่อริคาโด ว้าไม่ใช่ละ ชื่ออะไรวะเนี่ย ชื่อฟองฟะ โฟครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะโฟ แล้วคุณชื่ออะไรเหรอครับ ชื่อทิมมี่ค่ะ
เสียงลงเนี่ย เสียงลงเนี่ย มาเล่นหยังไก่หูคนนี่ หู เฮ้ยเสียหู เด็กไก่หูคนแค่แขนอยู่
อืม นั้นบายค่ะ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เอามา สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรเหรอครับ ชื่อ ฉันชื่อทิมมี่ค่ะ แล้วคุณล่ะคะ ชื่อ อะไรดีวะเนี่ย ชื่อโฟครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะโฟ วันนี้ ผมคุณอายุเท่าไหร่ครับ23จ้า แล้วคุณนะคะ 21ครับ โหรุ่นน้องนะคะ ออกครับ ใช่ไหมคะบาย เฮ้ยเฮ้ยดูแต่ของเธอผู้ชาย แกฉันจะมีอะไรมาบอกเว้ย อะไรเว้ย อะไรวะ นี่คือกระท่อมเล็กๆนะคะของพวกนาง กระท่อมเล็กๆนะ แต่ก่อนนางรวย ตอนนี้นางไม่รวยแล้ว ดูสิ นอกท่าบ้าน แบบประมาณบ้านนะ นางก็อยู่ในกระท่อมนะคะ กระท่อมเล็กๆนะ เล็กนี่ไม่เกินนี้นะ ฉันจะบอกอะไรเว้ย อะไรวะ ฉันแหละ ไม่ผู้ชายเว้ย แต่เป็นรุ่นน้องเว้ย แล้วทำไมล่ะมาเกี่ยวกับชีวิตของฉันตอนเนี้ย ไปกันนะ เออ ไม่อยากอ่านหนังสือจัง ไม่เอาดิ อ่านหนังสือพวกเน่าๆเยอะ เฮ้ยเมื่อไหร่จะทำเสร็จวะเนี่ย ทำเสร็จยัง ฉันหิวแล้วนะ เออ เดี๋ยวทำเสร็จนะ ไปอาบน้ำกันสิ
ความรู้สึกแรงกล้าจะนำให้เติบโต ไม่ต้องห่วงการโดนเล่นงานจะทำให้นักอีเลฟเว่นไม่ใช่ชนะ ธอเป็นเรื่องราวที่น่ากลัว เช่นกับทุกดาวที่เราเจอ ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้อิซาบิสและสกุลเเราต้องเอาชนะความเลวร้ายนี้ให้ได้ ดูเผินๆเหมือนเล่นฟุตบอล แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย ฉันรู้สึกแบบนั้น ไม่ใช่ฟุตบอล นี่คือสิ่งที่โค้ชแบล็กเรียกมันว่าความบ้าคลั่งไง
เสร็จยังเนี่ย เออกำลังจะเสร็จ
ตอนนี้เป็นตาของพวกเจ้าบ้างจะสิ้นหวังเพราะเกม
เอาเสร็จแล้วเว้ย เออได้กินแล้วที แกมันเสร็จแล้วเว้ย เออ เอาไปกิน โหมากินตรงนี้เลยอะ อะไรวะ
เห็นหรอก
ลบเราแม่นบ่
ไม่กินเลยตรงนี้เนี่ย
ทิมรหัสทิมอิหยัง
รหัสหยัง
รหัสไวไฟ
บ่รู้ แม่ใส่ที่บ่หู
เออ
อะไรมากินอยู่ตรงนี้เนี่ย เรามาทำแพนเค้กกินนะคะ
มาทิมบ่ไปวัดบ่มื้อแลง
ไปไส
ไปวัดเด้
อยู่ไส
อยู่วัดแหม
เจ้าทำไม่ได้หรอก
ไปหม้องใด
จะปกป้องใครไม่ได้เจ้า
อยู่ในวัดแหม ในวัดใต้แหม
หม้องใด
หม้องเพิ่นกองดินทรายไว้นั่นแหมทิม
เป็นหยังวะ เป็นหยัง
อาจบ่ได้ไป
เฮ้ยอร่อยปะเฮ้ยแกทำไมกินแบบนั้นอะ ฉันไม่อยากกินหรอกฉันไม่อยากกินประสาทฉันแพ้ เมื่อวานฉันกินแล้วมันฉันตุ่มขึ้นเลยแก อ๋อเหรอเหรอ แล้วแต่เธอ พอดีฉันมียาฉันเลยมากินอ่ะมันก็เลยหายแหละแก จ้าคุณจ้า แต่ว่าอาหารวันนี้อร่อยมากนะ จ้าของจ้าโหเลเวลเท่าไหร่โอ้โห ดูสิจีตั้ง2แล้วว่า โอเค เรามาเล่นพวกซาร่าฟาโร่กันดีคะ เฮ้ยมันหิวข้าวจังเลยนี่
เอา
โอ้
พิมพ์เปลี่ยนเป็นไทยก็ได้
ไม่ว่าจะใช้พลังโทเทมแบบไหน
ไม่เย็นเป็นไทย
ก็แข็งแกร่งไม่พอจะต่อกรกับเจ็ตแบล็กบีสของข้า
โอ้ย คาเมราเธอ ชอบแต่งเพลงอ่ะ เออ ยังไงไม่กลับมานะ ไม่หลุดไป ให้มาเตะไว้เนี่ย
ไม่อย่างคน ต้องห้าคนเวลา
เรียกว่า
ไอโฟ
ก่อน ทำอะไรดี ขนมปัง
ยิ้มเลยนะ
เย้เดี๋ยวซิม มาทำดนตรีได้เลย ถ้าตรงนี้มันจะมันแข็งเนาะ นี่ใช่เลยอ่านหนังสือแล้วกัน จีน่าไปเลย
โอ้ยเบิ่งเนี่ยเอาหอดบกหมี่มาลงเลย มีไหม มีไหมพิมพ์เบิ่งไหม
โอ้ยมา
เอาหอดบกหมี่มาลง
อันนี้กับจีด้านะ ก็วันนี้นะคะก็ต้อง
นี่ยัง
กูมูของทิพย์ไงล่ะ
เดี๋ยว
ก็สำหรับคน นั่นปะ เย่ตัว
กุมมูทีมแมันบอก
วันนี้ไปเลยได้หมอ
ทีม กุมมูทีมเตะ
บาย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 
มีจักคน